ต่อให้ฉันจะพลิ้วไหว แต่ก็ไม่เคยเผลอใจไป
ก็กลับมาแล้วนะครับกับ Club Five Club ที่อินทุกกระแสความปิ๊งครับสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะ ก็เป็นกลุ่มคนครับที่มีความฝันเหมือนกันคือฝันที่อยากจะเป็นศิลปินนั่นเองครับ
ถูกต้องครับผมแต่ว่าก่อนที่เขาจะเป็นศิลปินได้เนี่ยก็ต้องแบบฝ่าฟันอุปสรรคมากมายนะครับผมแบบผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่าแบบ ไปประกวดก็แบบตกรอบบ้างอะไรบ้าง
ใช่แล้ว
แต่ว่าเนื่องจากเขามีความพยายามแล้วก็ไม่ท้อถอยครับผมเป็นนักล่าฝันนั่นเอง
ถูกต้อง
ก็เลยมีวันนี้ได้ครับ
พวกเขาก็คือวงพริ้วนั่นเองครับ เป็นศิลปินน้องใหม่นะครับจากค่าย PD Music ซึ่งตอนนี้ซิงเกิลของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าปิ๊งมากๆครับ ตอนนี้พวกเราก็ไปพบกับพวกเขาด้วยครับ วงพริ้วครับ
ฉันจะพลิ้วไหว แต่ก็ไม่เคย
สวัสดีครับ
ไอพี่ๆวงพริ้วนะครับ แนะนำตัวกันหน่อยว่าชื่ออะไรกันบ้างแล้วก็เล่นตำแหน่งอะไรกันบ้างครับ
ผมโจ้มือกลองครับ
ชีมือเบสครับ
แบงค์มือกีตาร์ครับ
เป็นร้องนำครับ
อยากจะรู้แบบ background พี่ๆของแต่ละคนเลยว่าแบบเป็นมายังไงแบบพริ้วมายังไงถึงแบบกลายมาเป็นวงพริ้วอย่างนี้ได้
เริ่มจากฉีแบงค์และโจ้นะครับ
ครับผม
สามคนเล่นดนตรีประกวดตามเวทีต่างๆตั้งแต่สมัยมัธยมมาอยู่แล้วแล้วก็พอดีว่าช่วงต้นปีก็ได้มีโอกาสเข้ามาที่ PD Music ก็มาออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอเบนซ์แล้วก็ train มาด้วยกันแบบว่าเฮ้ยซ้อมพอซ้อมมาเสร็จปุ๊บทัศนคติในด้านดนตรี
ครับ
ตรงกันมากในดนตรีทุกอย่างอะไรเงี้ยมันคลิกกันก็เลยแบบว่า
แต่งงานกัน
ในอนาคตนะครับ ก็เลยทำให้เรามาเป็นพริ้วในวันนี้ครับ
ตอนนี้วงพริ้วก็ได้มีซิงเกิลใหม่มาแล้วนะฮะที่ชื่อว่าพริ้วทำไมถึงใช้ชื่อซิงเกิลเป็นชื่อเดียวกับวง
ชื่อวงพริ้วนะครับก็คือ ความหมายของมันก็คือผ่านพริ้วผ่านอุปสรรคไปได้ ครับผม ก็คือพริ้วไหวแบบผ่านไปได้คือเราเวลาการทำงานทุกอย่างนะครับเราจะมีอุปสรรคเสมอใช่ไหมไม่ว่าจะงานอะไรก็ตาม คือเราจะยึดถือชื่อวงนี่แหละเป็นที่ตั้งว่าแบบเฮ้ยพอเรามองเห็นชื่อวงปุ๊บเฮ้ยเราต้องพริ้วผ่านไปให้ได้ว่าเรา เฮ้ยต้องสู้แล้วเพลงพริ้วนะครับก็คือความหมายของผู้ชายที่ชอบมองผู้หญิงสวยๆไม่ได้จะชู้ครับแค่รักแค่พริ้วแค่พริ้ว
ผู้ชายพริ้วนั่นเอง
ใช่
แล้วการทำงานในซิงเกิลนี้นี่เป็นยังไงบ้างครับ
คือถ้าเป็นส่วนของดนตรีนะครับ จะเริ่มจากพวกผม3คนคือเราจะมาแชร์ไอเดียกันว่ามีอะไรมาอย่างแบงค์มีนี่มาในห้องซ้อมเฮ้ยอยู่ดีก็เล่นๆกันมาแล้วแบบชอบอันเนี้ยต่อนี่ต่ออะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จกันนี้ได้อะไรมา เราก็ลองไปเสนอโปรดิวเซอร์ดูพี่ป้อมครับว่า พี่อย่างนี้ดีไหมหรือไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วพี่ป้อมเขาก็จะช่วยตอบกันอีกที
พูดถึงเรื่องความฝันมากดีกว่า รับรองว่าทุกคนต้องมีความฝันอย่างพวกเราเนี่ยฝันอยากจะเป็นดีเจเป็นพิธีกรอะไรอย่างงี้ ก็แบบมีโอกาสได้ทำนะครับผมอย่างพี่เนี่ยรับรองว่าต้องมีความฝันอยู่แล้ว
พี่ว่าความฝันของนักดนตรีทุกคนเลยนะก็คือว่าการได้มีอัลบั้มของตัวเอง แล้วก็มีทีมเวิร์คที่ดีมีการ performance ที่ดี เพื่อให้แบบว่าคนดูจะมีความสุขกับเรา
ตอนนี้นะครับก็ขอให้พี่วงพริ้วเนี่ยฝากผลงานกับเพื่อนๆหน่อยครับ
ครับผมก็ซิงเกิลแรกของเรานะครับพริ้วนะครับก็ขอฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะครับ ให้เปิดใจรับฟังพวกเรานะครับวงดนตรีน้องใหม่นะครับก็อยากจะนำเสนอในแนวแบบของเรานะครับ ที่เป็นดนตรีป๊อปร็อกสนุกๆนะครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามนะครับพวกเราว่ามีเล่นที่ไหนบ้างไปโปรโมทที่ไหนมีงานอะไรแล้วก็รูปถ่ายต่างๆพวกเราก็จะลงใน Facebook ของเราครับก็เข้าไปที่พริ้วภาษาไทยเลยพอพาเราเรือสลีไม่โทรแหม
เจอพวกเรานะครับแล้วก็วันที่ 20 นี้นะครับผมอย่าลืมดาวน์โหลดเพลงพวกเราได้แล้วนะครับที่ดอกจัน 4946 นะครับผมกด 99 แล้วก็เลือกพริ้ว
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้รู้แบบข้อมูล background ของพี่วงพริ้วไปแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ตุ้มชอบมากๆนะครับเป็นช่วงไฮไลท์ของรายการเราครับผมขอปุ๊บได้ปิ๊งครับ
เพราะเราเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีฝันนะครับและอยากจะทำฝันนั้นให้เป็นจริง พวกเราครับเลยอาสาเนี่ยที่จะทำฝันของพี่ๆให้เป็นจริงครับ
แน่นอนครับผม พวกเราจะแจกรถเข็นให้พี่ทุกคนแล้วเหมือนรายการของอาต้อยไตรภพครับผม
ต่อยมาต่อย
เอาต่อยเอาต่อยเอาต่อย
ครับแต่ไม่ใช่นะพี่เราจะไม่มีการแจกรถเข็นอะไรนะครับ แต่พวกเราเนี่ยทั้ง 5 จะอาสาครับทำพรที่แบบพี่ๆอยากได้อะให้เป็นจริงให้ได้ครับ จริงไม่ว่าจะบุกน้ำลุยไฟอะ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเรายอมอ่ะพีกายให้จริงๆ
ได้ทุกอย่างเลย
อยากได้อะไรเอาไปเลยพี่จริงๆเอาไปทั้งใจเลย
อาจจะเวอร์ไปนิดนึงครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราให้พี่ๆเขาปรึกษากันก่อนดีกว่าว่าเขาอยากทำอะไรครับ
พี่ๆเขาได้ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะได้รู้กันแล้วครับว่าพี่ๆเขาอาจจะขอพรอะไรปิ๊งๆกันนะครับ
เราวงพริ้วทั้ง 4 คนนะครับก็ปรึกษากันแล้วนะครับก็จริงๆแล้วความฝันของพวกเราทั้ง 4 คนนะครับก็คือการมีเพลงของตัวเองการได้เป็นศิลปินนั่นก็คือเราก็ถึงฝันไปแล้วแหละแต่ว่ามันยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ การเล่นคอนเสิร์ตที่สยามสแควร์ครับผมไม่ทราบว่าจะได้ไหมครับ
เอาละจ้างานเข้าเต็มๆเลยนะสยามสแควร์เนี่ยคนเยอะมากๆเช่าสถานที่ก็น่าจะแพงนะไหนจะเครื่องเสียงเครื่องดนตรีอีกโอ้ยจะเอายังไงกันดีล่ะเนี่ย
ครับผมแล้วก็สิ่งที่พี่วงพริ้วขอคือการไปเล่นดนตรีกลางสยามสแควร์ครับผม สยามสแควร์ก็คือแบบที่มันก็แพงอะเนาะ
คนก็เยอะแล้วคือแบบยังไงอะวงบอกพี่วงเวียนใหญ่
ครับผม ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรารับ
ตัดสินใจแล้วตัดสินใจแล้วครับผม เรา จัดให้ครับผมเพราะว่าเราเห็นถึงความพยายามของพี่ๆเขานะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องขอไปปรึกษาก่อนนะครับว่าแบบเราจะเตรียมแบบเวทียังไงยกของยังไงเราต้องลงมือเองครับไปกันเลยครับ
เอาละฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สยามสแควร์นะครับ หน้าดิจิตอลเกตเวย์ ตอนนี้พวกเรากำลังจัดเตรียมสถานที่กันอยู่นะฮะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่าว่าไปถึงไหนแล้ว
You make me this, bring me up, bring me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo Beat, make me this, brings me up, brings me down, play it sweet, make me
ตอนนี้นะครับพวกเราสองคนเนี่ยก็แอบย่องมาที่ห้องแต่งตัวของพี่ๆวงพริ้วกันครับลองไปถามพวกเขาดูดีกว่าว่า ตอนนี้พี่เขารู้สึกไงกันบ้างนะเนี่ยครับพี่รู้สึกไงกันบ้างครับ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับตอนนี้
พี่ๆเนี่ยเคยขึ้นคอนเสิร์ตแบบใหญ่ๆอย่างนี้มาก่อนหรือเปล่าครับ
ก็มีครับแต่ว่าสยามนี่เป็นครั้งแรก ใช่
อยากเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับผม
ทุกคนอ่ะ
งานนี้ที่เกิดแน่ๆครับผม
เกิดจริงๆครับแต่ที่เกิดอยู่แล้วนะเปรี้ยงป้างครับ
เกิดและเจิดกว่าเดิมครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราไปดูคอนเสิร์ตณสยามกันก่อนเลยดีกว่าครับว่าเขาพร้อมกันหรือยังครับ
เอาละครับ ตอนนี้เวทีพร้อมแล้วครับ ระบบเสียงก็พร้อมแล้ว
ใช่แล้วฮะแล้วก็เชื่อว่าสี่หนุ่มวงพริ้วก็คงจะพร้อมแล้วเหมือนกันนะครับ
งั้นเดี๋ยวพวกเรากลับมาชมคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขากลางสยามสแควร์กันเลยครับผมสักครู่ครับ